ก็สวัสดีคนดูที่ผ่านทางกันมาด้วยนะครับครับอยู่กับผม TD_ZERO อีกเหมือนเดิมนะครับ <laughs> วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 3 ในการตามหา Brown ช้างกันอีกแล้วนะครับหลังจากเมื่อวานเนาะเรา สุ่มหาทางนั้น ID ทดลองก็ออกมา 5 ตัวแรกเดี๋ยวเรามาดูกับทางของ ID หลักกันบ้างว่ามันจะออก 5 ตัวแรกกันหรือเปล่าสำหรับการเข้าเกมมาในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ ไอ้มูนสมุไรเหมือนกับทางด้านไอ อะไรวะเหมือนกับทางด้านของ ID ทดลองกันเมื่อวานนี้เนาะแต่ว่ามันจะแตกต่างกันหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะออกให้หรือเปล่าเนาะสำหรับการสุ่มในครั้งนี้นะครับ เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วล่ะ เดี๋ยวให้มันโหลดเสร็จก่อน เป็นเวลาเที่ยงคืน 16 นาทีนะครับ แล้วก็มีคนคอมเมนต์ด้วยนะครับว่า อะไรยังไม่รู้ เดี๋ยวไปดู วันหลังไม่ใช่วันหลังละ ครั้งหลัง <laughs> เฮ้ยอันนี้มันผมชอบมากเลยนะ มี pop-up นี้เด้งขึ้นมา มันใจชื้นมีกำลังใจละทีนี้มีกำลังใจเปิดละถึงไม่ออกก็ไม่เป็นไร <laughs> ไม่ใช่ดิเป็นโอเคครับ จัดไปครับ5ตัวแรกเฮ้ยเดี๋ยวที่ก่อน คลิกสุ่มหาตัวธรรมดาเนาะ จัดไป ปั๊บโอ้โหออกมา3ดาว2ดาว2ดาว4ดาวคาร่า7 <laughs> กำลังจะพูดว่า7ดาวไม่ใช่2ดาว เยลโล โอเคครับ <laughs> เดี๋ยว step ต่อไปนะครับ เราจะมาทำการสุ่มกันเลยเนาะเพราะว่าจากคราวที่แล้วเราก็ทำแบบนี้แหละ <laughs> จัดไปครับยกเลิก1ยกเลิก2และครั้งที่3ออกให้หรือเปล่าสำหรับ5ตัวแรกจะเป็นเหมือนกับ ไอดีทดลองหรือเปล่า5ตัวแรกออก <laughs> ถ้าออกเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะ <laughs> ไม่ออกว่ะออกเป็นมูลนักข่าวเฮ้ย ยกเลิก1 2และครั้งที่3เฮ้ยเรามีอยู่130กว่าใบ140กว่าใบเลยนะมันต้องออกนะถ้าไม่ออกมันจะซ้ำรอยกับทางด้านของไอดีลองนะครับโอ้โหน่าจะซ้ำกันไป <laughs> ติดติดไหม แต่ว่าทางด้านของ ID ทดลองนะผมไปแอบสุ่มมามันออกนะครับ มันเสือกออกตอนผมไออัดคลิปอะมันไม่ออก <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกให้หรือเปล่ากับทางด้านของ ID จริงไม่ใช่ ID จริง ID หลักเนาะ เฮ้ย <laughs> หรือว่ามันจะตกไปเป็นเหมือนอีหลอบเดิมอีหลอบกับ ID บินดุของเราหรือว่า ID รองเนาะ <laughs> ตอนนี้เรามีอยู่100 กว่าใบเนาะ ออกให้ก่อนเถอะผมอยากเก็บทั้งของตัวกาชาไปเปิดหาคอลโบเดือนหน้าเนาะ ผมว่าทางด้านตัวของไอ้บาวช้างเนี่ยมันเป็นตัววางนะครับตัววางของ ปีนี้เลยเป็นตัววาง ธาตุมืดเนาะ เป็นตัววางของเกม ไลน์เรนเจอร์ เลย ใครไม่ สุ่มหรือว่าใคร สุ่มไม่ออกเนี่ยผมว่าต้องไปหาใน ครั้งหน้านะครับต้องให้ออกนะครับ <laughs> มันเป็นเหมือนกับบอสมืดอ่ะบอสมืดก็เป็นตัววางเนาะตัวของบาวนี่ก็น่าจะเป็นตัววางเหมือนกันออกมาหรือเปล่าโอ้โหไม่ออก เฮ้ยไม่ออกจริงๆหรอ โอ้โหเดี๋ยวขอรีหน้าตู้ก่อน ไปรับไอ้ตัวกาชาเพิ่มก่อนน่าจะไม่ไหวนะ <laughs> น่าจะหมดก่อนนะ รับ กับท่าของกล่องของขวัญเนาะ รูบงรูบี้อะไรก็ยังไม่รับเลยนี่ตัวกาชายังมีเต็มกระตักเลย <laughs> โอ้โห ไปครับจัดกันต่อ <laughs> กลับมา130กว่าใบอีกแล้ว จัดไป อีก5ตัว ออกมาหรือเปล่าโอ้โห หลุดเลทมาได้ไงเนี่ยกับท่านตัวของบาวซามูไรเอ้ยไม่ใช่บาวดิ มูนซามูไร มาได้ไงเนี่ยสุ่มถูกตู้หรือเปล่า อ๋อ <laughs> สุ่มผิดตู้ไอ้เหี้ย <laughs> โอเคโทษสุ่มผิดตู้สุ่มผิดตู้แล้วออกด้วยนะ <laughs> เอ้าเราสุ่มผิดตู้เหรอเมื่อกี้ ปั๊บ โอ้โหเจมส์รถศึก จัดไปอีก5ตัว ออกมาหรือเปล่า3 ไอดีแล้วค่ะออกทั้งนักของเปา นักฝึกหัดหรือว่าเบาช้างของเราโอ้โห อย่างชอบ เอ้ยสเต็ปนี้ออกว่า เอ้ย ฝึกหัดออกมาละ ทำไงดีทีเนี้ยเรามีอยู่3 ID เลยนะกับทั้งของเบาช้างเนี่ย โอเค เราจะเก็บทั้งของตัวกระชาไปเปิดเดือนหน้ากันต่อนะครับ ไม่สุ่มละ <laughs> แต่ว่าเมื่อกี้แม่งสุ่มผิดตู้เนาะแล้วออกด้วย ดวงน่าจะมาแล้วมั้ง ไหนมาจริงเหรอเดี๋ยวเรามาสุ่มท่าของตัวแสงกันบ้างนะครับตัวแสง <laughs> ไอดีนี้ยังไม่มีแสง ยังไม่มีท่าแสงอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาเอากับทางด้านของตู้นี่แหละ ไป <laughs> ผมจะมาล่าแสงนะ ออกมาตัวเลขหรือเปล่า โอ้โห เช็คสเปนโน เฮ้ยไหนลองกดรัวๆดิ ผมเห็นเขากดรัวๆเนี่ยออก โอเค <laughs> ไม่เหมือนกับเขาเลย ทำไมผมถึงสุ่มไม่ออกวะ ไหน ลองใหม่ เฮ้ย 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 สุด โอ้โห ไม่มาว่ะคนดู แต่ว่าดีหน่อย มันไม่มีตัวซ้ำเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะสุ่ม 150 เนี่ย <laughs> อีก 150 รอสุ่มวันหลังเนาะ เดี๋ยวผมจะทำเป็น EP แยก ออกให้หรือเปล่า ออกทีเถอะ เดี๋ยวขอใช้วิชาก่อน โอ้ เตียวหุย เอาไหม <laughs> โพนี่มาเลย เฮ้ย เอ้า โอ้โห ตกใจหมดนึกว่าบาวอัศวิน โอเค บาวมา2ตาติดละ <laughs> เฮ้ย ตกใจ เห็นหัวกลมๆเหมือนกัน คิดว่ามา <laughs> โอเคครับ ไหน ก่อนจะลากันไป เฮ้ย มันจะคลิปสั้นกันไปไหม เดี๋ยวก่อนจะลานะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเปิดหาเกียร์ก่อนนะครับ เกียร์ครบรอบ 11 ปีเนาะ ตอนนี้เราขาดเกียร์รถแร่เนาะ รถแร่รถต้าน โอเค ผมจะสุ่มหาทั้งของ อะไรวะ มันชื่อเกียร์อะไรวะเนี่ย วิทยุนายสถานีนะครับ เพราะว่าผมขาดทั้งของไอการลดหลบลดต้านนะครับ แล้วก็การลดแร่ด้วย จัดไปครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะออกให้หรือเปล่า จัดไป 200 กาชา ไม่ใช่ดิ 200 รูบี้ เกียร์แรกออกมาจะเป็น โอ้โห คาถาเทพ โอเค แหวนสายฟ้า โอเค กำไล กระเป๋า นกแก้ว โอเคครับ หมดละ <laughs> โอเค หยอดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว จะทำอะไรแหละอีกล่ะทีนี้ ปั้นกันเลยไหมคนดู ปั้นให้มันเป็นแม็กเลยไหม ให้มันมาคู่กับท่านตัวของบอสมืดเนาะ ผมว่าจะรีวิวไม่มีตัวรีวิวว่ะ ไม่ใช่ตัวไม่มีเบารีวิวนะครับ แต่ว่าไม่มีคู่ให้มันเนาะ ผมอยากเอาไปรีวิวกับท่านตัวของไลออสเนาะ เพราะว่ามีทักษะหรือว่าความสามารถเนี่ยคล้ายๆกัน ผมว่ามันน่าจะเอาไปรีวิวด้วยกันได้ ก็จะคิดคำพูดแต่ละคำบอก จัดไปครับ ไหนอะ เอาอันนี้ไปก่อนเลย เอาไอ้เต่าไปก่อน แล้วก็ เอาไอ้แวมไพร์ไอ้เหมียว บินตัวที่2มาแหละ แล้วก็เอาไอ้เต่าไป เอาแม็กแล้วเหรอ <laughs> จัดไปครับ <laughs> เรามาปั้นให้เป็น hyper เลยนะสำหรับตัวนี้ เราต้องอัพอันนี้ก่อนใช่ไหม อัพให้มันเป็น10ดาวก่อนเนาะ ไม่ใช่10ดาวดิ ทางด้านของกบเนี่ยให้มันเป็น10เนาะ โอเค เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะมาทำการ อะไรล่ะ รีวิวเนาะ แต่ว่าหาคู่ให้มันก่อน เดี๋ยวผมจะเอา ID อะไรวะ ID ป้ายเหลืองที่มีไลออสเนาะ <laughs> แต่ว่าผมน่าเสียดายอ่ะ ผมอยากปั้นให้มันเป็นป้ายเหลือง จัดไปครับ เลื่อนขั้นกันเลย ไปกันเลย ไม่ต้องสน โอ้โห มันใช้ทางด้านของไอ อะไรวะ ตัวจุติเยอะจังวะ เฮ้ย โอเคครับ เดี๋ยวขอแคปก่อน แคปไว้ก่อน เอาไปทำเป็นปกเนาะ ปกไออันนี้ <laughs> ปกอะไรวะ เขาเรียกว่า ปก YouTube โอ เค มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่มีกบม่วงปั้นต่อให้มันเป็นแม็ก ตอนนี้ผมพยายามปั้น ไอ้บอสมืดอยู่นะครับ พยายามปั้นให้มันแม็กอยู่ แล้วก็จะ อัพให้เป็น9ดาวเร็วๆนี่แหละ ขาดแค่ไอ้น้ำยา สีเงินนะ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนปิดคลิปเนาะ เรามาทำการรีวิวกิลกันบ้างนะครับ กิลตอนนี้ก็จะมี สมาชิกดังนี้แหละ <laughs> ขี้เกียจอ่านละอ่านกันดูเลย แต่ว่าเมื่อวานนี้มีการ เกิดการน้อยใจเกิดขึ้นเนาะไม่เรียก ไม่เอาชื่อพี่เขาขึ้นคิวเนาะ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ผมจำไม่หมดมันมีตั้งอะไรเนี่ย26 ID เลย เดี๋ยวขอส่งอันนี้เพื่อนก่อน พี่เกตผมอิจฉาพี่เกตว่ะ ไม่ใช่อิจฉาตัวพี่แกนะ ผมอิจฉาเกียร์พี่แกนะ พี่แกมีเกียร์เล่นเยอะนะ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ผมอิจฉานะก็คือพี่ไนท์มั้ง ไหนอะ เนี่ยตัวของพี่ไนท์เนี่ย พี่แกมีโดนแน่นอน2ชิ้นเลยนะแล้วก็มีทางด้านของผ้าพันคออีก <laughs> เป็นไงล่ะคนดูว่าไงอะ เออ <laughs> โอเคครับ กลุ่มไลน์เราก็ยัง ยินดีต้อนรับทุกคนเสมอนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ ตอนนี้มีน้องเล็กเนาะ <laughs> เป็นคนที่แบบว่าชวนเพื่อนคุยกับกลุ่ม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวดสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ ฝันดีละ